ซิมถ้ามึงไม่รู้กูกระโดดขึ้นเตียงเลยนะ ถามจริงเคยมีผู้หญิงเข้าห้องปะ
ครับผม ไม่กูก็สู้จนไม่ได้หรอกมึงรูปเก่งนะเนี่ยแปลว่ามึงมีแฟนมาเยอะดิ
เพื่อนกันเขากอดกันได้ซิม
ก่อนเลยก่อน
สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิง Family นะคะทุกคนนี่เราอยู่บ้านใครคุณไหมจ๊ะ นี่นะจ๊ะคือเราเคยมาหาคนคนนี้แล้วมากินมาม่าเผ็ดกับเขานะคะแล้วก็เขาไม่ยอมไปเดทกับเราสักทีเราก็เลยมาบุกบ้านเขานะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปปลุกเขาเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ยอมไปเดทกับเบสมันต้องไปเพราะว่าเบสมาถึงบ้านมาแล้วมันต้องไป เซม เซมสวัสดีค่ะ
อันนี้มาหาสิเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้ แฟนซิมเหรอคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลขา
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูเข้าไปได้เลยไหมอ่ะ
เข้าได้เลยค่ะ
เขาอยู่ตรงไหนของบ้าน
เออเขาน่าจะนอนอยู่
พี่ไม่ต้องบอกเขานะให้หนูแบบเข้าไปเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ ได้ค่ะเขาน่าจะนอนอยู่ค่ะ
ลองเลยใช่ไหมคะหนูขึ้นไปได้ไหมห้องเขาห้องไหนอ่ะห้องเขา
ได้เลยค่ะ เดินตรงไปใช่ไหมคะขึ้นบันไดเสร็จซ้ายมือเลยค่ะ
ขึ้นบันไดโอเคค่ะ มาทุกคน อะไรนะขึ้นบันไดเสร็จซ้ายมือ ซิมถ้ามึงไม่รู้กูกระโดดขึ้นเตียงเลยนะ ถ้ามึงไม่รู้กูกระโดดขึ้นเตียงนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์
อ้าวทำไมตื่นเร็วจังอะซิม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกิด
อะไรไปไหน
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
อะไร ไอ้ซิมไปไหน ไม่ได้มาทำอะไรเลยเนี่ยทีมงานก็อยู่กลัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันคืออะไรวะ
ไปนอนห้องนอนซิมดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวมันคืออะไร
นี่นะคะ
อะไรวะ อะไร
นี่ห้องนอนซิมนะคะทุกคน
ไม่ไอ้ ไม่มึงอะไรวะเดี๋ยว
นี่นะคะโอ้โห เฮ้ยเตียงนุ่มมากซิม
เว้ยมึงอย่าเด้งเตียงกูอย่างนั้นเฮ้ยเดี๋ยวมันอะไรเดี๋ยว
ไม่วันนี้กูจะให้มึงไปเดทกับกูก็มึงไม่ยอมไปเดทกับกูสักที
เอาแล้วมึงมาอย่างนี้ได้ไงกูจะนอน ไอ้เบสมึงออกมาจากเตียงกู
นี่ไง
ไอ้เหี้ย กระเป๋าฉันเนี่ย
ไอ้กระเป๋ากูไอ้ซิมไอ้ซิ
เท่าไหร่ 200,000
ม มันแพง
เท่าไหร่
ไอ้ซิมมัน
ควงคอ
เร็วๆไปอาบน้ำเร็ว
อย่างน่า
ไปเร็วๆจะไปเดท
คือกูไม่ได้ทำเพราะว่ากูชอบมันอะไรนะทุกคนรู้ว่าอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าเฮ้ยมึงก็นวดเก่งเหมือนกันนะ
เอาพูดต่อนะ
แต่ทำเพื่อแบบกูจะเอาชนะอู่จุนนะทุกคนแค่นั้นนะมึงดูไว้นะ
เฮ้ยมึงชอบกูแล้วแน่ๆมึงถึงไม่ให้กับเขา
ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบอิจฉา
ชื่ออะไรอ่ะ
มีโซครับ
มีโซ
ยังไม่มีแม่
อันนี้
ยังขาดแม่อยู่
นี่ยังไม่มีแม่ เหมือนแมวมึงไม่ชอบให้อุ้มปะ
เออไม่ชอบ
มึงเคยบอกกูว่าแมวมึงไม่ชอบให้อุ้ม โอ้ยอันนี้ดีอะซิมใช้ดีปะ
อันนี้เหรอใช้ง่าย โปะง่ายอะไรอย่างนี้
ลองเลย
อ้าวโปะเลยเหรอ
เนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะแนะนำให้ใช้ Urban Decay มันแบบว่า ป้องกันหน้าหลุดอะไรอย่างนี้
จริงเหรอเอามึงฉีดใส่หน้ากูดิ
ใช่กันหน้ามันด้วย อันนี้จะดีต่อผิวอะไรอย่าง
แล้วมันก็จะแห้งเองเหรอ
จะแห้งเองใช่
ถามจริงเคยมีผู้หญิงเข้าห้องปะ
ครับผม ไม่มีครับผู้หญิงปกติก็มีแค่แมว
ก็คือไปที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาใหม่1 2 3 3อ่ะ ปกติก็อยู่บ้านคนเดียวครับผมใช่ก็ แล้วเบสอะเคยมีเบสเคยแบบว่า
เรียบร้อย ไม่เคย
เบสเคยมีแฟนไหม
เคยมีดิ
มีกี่คน
มีคนเดียว
10 คน
เคยมีมาคนเดียว
ดูหน้าแล้วน่าจะแบบว่าผ่านอะไรมาเยอะนะใช่ไหม
กูดูแลดเหรอซิม
เออ
นี่มีใครมาบ้านมึงยังเนี่ยเคยมีใครมาปะ
ไม่มี ไม่มี
กูได้เป็นคนแรกเลยเหรอ
อยากคนเยอะเดี๋ยวเจอเสื้อผ้าผู้หญิง ต้องใส่อันนี้ก็ได้น่ารักน่ารัก ชอบผู้ชายหวานๆไหมคะ
ชอบค่ะ
หรือว่าชอบแบบเล่นๆผู้ชายเล่นๆหรือแป๊ดๆชอบแบบซิมเหรอคะ
ชอบแบบซิมอะค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยผมจะถอดแล้วนะ
ออกก็ได้วะ แต่คือตากล้องกูยังอยู่นะ อะไรให้กูออกแต่ว่าตากล้องกูเป็นผู้หญิงแต่ก็ให้ตากล้องกูดู
ไอ้เหี้ย มาเผชิญกับอะไร
ซิมก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นเหอะ
แต่ก่อนหุ่นดีกว่านี้อีกช่วงมกราซิกแพคตุกตุกตุก
ช่วงที่มึงต่อยมวยอะหุ่นมึงโคตรดีอะ
ตอนนี้คือพังหมดแล้ว
ดูทุกคนดู ตู้มันยังไม่ปิดเลยตู้มันก็ไม่ปิดโต๊ะมันก็ไม่จัด
ก็ไม่มีเมีย ก็อย่างเงี้ยก็ไม่มีคนดูแล
อ๋อ กระเป๋าสวยนะ
สวย ป่ะ
กระเป๋ากูไงประเด็น
ไม่ โอ้สิจะนั่งเล่นใหญ่เล่นใหญ่พอเนี่ยพออย่างเนี้ยอยู่สองคนก็เล่นอะไรไม่ได้เนี่ย
ให้เล่นยังไงให้เล่นยังไง
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
อ้าวพอกูไม่เล่น
มึงใส่เข็มขัดเร็วมึงใส่เข็มขัด
พอกูไม่เล่นก็ว่ากูเรียบร้อยพอกูเล่นก็อะไรมึงเนี่ย
เชื่อมึงคืออย่างนี้เว้ย
เยส มึงกระเป๋าตังค์มึงโหพกเงินไปเลี้ยงกูเยอะจังวะเฮ้ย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 มีโพลารอยด์ เฮ้ยเฮ้ยใครอะใคร
ไม่ใช่ มันเป็นงานในนี่งานคอสเพลย์
ใคร
เพื่อนมินตันงานคอสเพลย์
อ๋อแล้วเป็นอะไรกับมินตันอะ
ไม่ ได้เป็นอะไรกันเว้ยก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อเหรอมึงจะเอาชนะพี่อู๋กูเอาชนะมินตันได้ไหม
เก็บไว้คนเดียว เออกูอยากเอาชนะพี่อู๋เว้ยเพราะว่า
ทำไมเพราะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เห็นเขายอดวิวเยอะ
เย็ดเค
ไม่มึงจะเปิดทำไมมันร้อนเหี้ยนะกูไม่
ไม่ก็อยากลองไง
อ่ะเปิดอย่างนี้ได้อ่ะไม่กูอยากเอาชนะเว้ย
เพราะ
เพราะเขายอดวิวเยอะ กูก็อยากยอดวิวเยอะเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเรื่องความหล่ออะไรไม่ได้อยากเอาชนะเลย
ใช่ ความหล่อเหรอไม่ต้องปกติกูก็ผู้หญิงเข้ามาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องหล่อไม่ต้อง
โอ้โห โอ้โห
ซิกแพค ต้องมีอะไรก็ได้อะน้องน้อง
มั่นว่ะ
เราชอบบูจนจริงไหม
ก็เป็นพี่น้องกันไง
เราชอบไหมชอบ
อ้าวคนนิสัยดีก็ชอบไง
ชอบก็บอกชอบ เอาชอบใช่ไหม
อ่ะแล้วมึงชอบมินตันไหม
กูเหรอ
อ่ะตอบดีๆนะ
ก็ต้องเป็นชอบก็เป็นชอบแต่เป็นเพื่อนกัน
อ่ะเห็นไหม อ่ะก็ชอบไปเป็นพี่ที่ถ่ายคลิปด้วยกันไง
ใช่ อ๋อแล้วจีบกันไหมจีบกันหลังกล้องจีบกัน
ไม่ได้จีบกันอ่ะแล้วมึงจีบกับมินตันไหม
ไม่ได้จีบไม่
เออกูก็ไม่ได้จีบกัน
เอา
อ่ะเห็นไหม
เออมันก็แค่ถ่าย
อ่ะแล้วทำไมกูโดนด่าทำไมซิมไม่โดนทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนด่า
ก็เพราะมึงไงเพราะเป็นมึง เพราะมึงหน้าด่าน
เพื่อนกันทำอะไรก็ได้แบบขับรถจับมือกันได้
ไอ้เวทเนี่ยมึงโดนด่าก็อย่างเดียว
อะไรเฮ้ยซิมใจหอมอะไรวะที่หอมมากเลยอะที่มึงหอมจริง
โอ๊ยโอ๊ย หอมใช่ไหม เฮ้ยมึงอย่าดมใกล้โอ้ยมันขันจักรจี้มันเสียวๆยังไงไม่รู้ไอ้สัตว์เว้ย ลมหายใจมันเสียวๆไอ้เหี้ย
สเปคเป็นยังไงอะสเปค
สเปคเหรอ โอ้ยกูชอบคนสวยนะ
นะ
นิสัยต้องดีด้วย
กูได้แล้ว
ไม่น่าเงินด้วย
นะกูได้แล้วเอ้ากูมีตังค์อยู่แล้วกูไม่เคยขอผู้ชายครับ
เออมึงดูจากทรงมึงแล้วไม่น่ามึงน่าจะเป็นคนเลี้ยงผู้ชายมากกว่า
สามแล้ว
แล้ว
อ่ะมีกี่ข้อกูว่ากูได้ทุกข้อ
เออ ก็ ชอบหุ่นดี
นะ
คือ
สี่ละ
อะไรก็ได้อะที่แบบดีอะไรที่มัน
เป็นเนี่ยกูเลยซิมกูเลยมึงพูดมาเนี่ยคือกูเลย
ก็ได้อยู่แต่ว่า
เนี่ยมึงจีบกูได้แล้ว
คือมึงมีอู่จนแล้วไง
โอ้นี่
แล้วกูก็สู้จนไม่ได้หรอกคือแบบเขาหล่อแล้ว
เขาน้อยใจว่ะทุกคนเขาน้อยใจ
ใช่คือกูไม่หล่อเหมือนเขากูไม่ได้มีซิกแพคเหมือนเขา
นี่ นี่
กูไม่ได้มีกล้ามบึกๆเหมือนเขา
นี่
กูไม่ได้มีหมาแบบตัวใหญ่ๆเหมือนเขา
เอาพูดอีกพูดอีก ยิ่งพูดยิ่งด่าตัวเองอะพูดอีก
กูไม่ได้ผิวขาวเหมือนเขา
มึงอิจฉาเขามึงรักกูไงแล้วมึงก็ห่วงกูมึงก็เลยอิจฉา นะ
มึงต้องการอะไรวะไอ้เบส
กูต้องการกินเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงร้าน
กินอะไร
กินข้าว
อ๋อ
ไอ้เรื่องอันนั้นคือต้องอนาคตสิเรา
แล้ว
ถ้ากินอย่างอื่นเราต้องอนาคตโอเคขอโทษค่ะ
เบสเด็กดูเยอะนะ เด็กดูเยอะไอ้เบส
เด็กน่าจะไม่เข้าใจมุกนี้ขอโทษขอโทษ
กิน กินนะ
ขอโทษขอโทษ มาเมื่อไหร่จะถึงร้านมึงบอกว่าใกล้ไง
มึงให้กูซิ่งไหมล่ะ
เอาจริงจริงอ่ะจริงเลย
มันอันตรายนะกูเป็นคนซิ่งน่ากลัวนะ ถ้ากูซิ่งอ่ะสาวๆร้องทุกคน
แล้วทีนั้นบอกกูตบหัวกูด้วยตอนนั้นอ่ะ กูยังไม่ตบมึงดีกว่าเพราะว่ากูจีบมึงอยู่
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวมึงไม่รักกู
เฮ้ยมึงรูปเก่งนะเนี่ยแปลว่ามึงมีแฟนมาเยอะดิ
ไม่มี
มึงรูปแบบ professional อ่ะ
จริงเหรอ
เออเออเออ
แสดงว่าเคยมีผู้หญิงรูปมึงแล้วไม่ professional
มีเยอะบางคนแบบว่าแบบ อะไรแบบเนี้ย
หรอ
เออมันก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เออมัน
อะไรอย่างงี้อินใช่
เออเก่งว่ะ เออ
เนี่ยมึงต้องเป็นแฟนกูละกูรู้มาทุกวันเลย
เยอะเยอะ ไม่เอา ไม่เอาต้องรอดูพฤติกรรมก่อน
ไปจับมือกันไว้
เบส มึงไม่กลัวกูเหรอ
ไม่กลัวกลัวทำไม
ฮะ ไม่กลัวกูแบบว่าไอ้เหี้ยแบบชอบมึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัว
มึงไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัวจริงเหรอ
ไม่กลัว
หรอ
ชอบดิ
กูไม่ใช่ผู้ชายแบบเรียบร้อยขนาดนั้นนะถ้าหลังกล้องอะ
ได้มาเลยกูไม่กลัว
หรอ
ไม่กลัว
อ่ะถึงแล้วถึงแล้วครับผม เดี๋ยว
โคตรไกลทุกคนมันบอกเบสว่าเดี๋ยวพาไปกินใกล้ๆ
ก็แถวบ้านกูมันบ้านนอกอะไม่มีอะไรอะ
โคตรไกลนี่ อันนี้คืออะไรคะขายของเร็วๆพากูมากินอะไรเนี่ย
อันนี้มาพามากินอาหารญี่ปุ่นครับคือจะบอกเบสไม่กินปลาดิบนะครับทุกคนเบสไม่กินแกงกะหรี่นะครับทุกคนเบสไม่กินเนื้อนะครับทุกคน
นี่เห็นไหม
กูจะพามึงมาทำไมที่เนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านดีกว่าแบบเนี้ย
ก็ไม่กินอ่ะแล้วไม่บอกก่อนว่าจะพามาร้านอะไร
มึงกินปะ
ไม่กูไม่กินปลา
กูป้อนแล้วมึงไม่กินเหรอมึงต้องกินดิเอ
เพื่อมึงเอาปะล่ะครั้งแรก
อเพื่อมึง
กูไม่เคยกินเลยนะอันนี้คือแซลมอนเหรอ
กูไม่แคร์
ไอ้กูไม่เคยกินจริงอร่อยอ่ะ
ของแพงเคี้ยวเร็ว เคี้ยวเข้าไป เดี๋ยวมันก็อร่อยเอง
พอไม่เอา
จะคายไหม
ไม่ของไม่เลย
อะ
มันแพง
อะไรนะ
มันแพง
ของแพง
อร่อยว่ะซิม
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
ก็กูเลี้ยงก็ต้องอร่อย
อยากกินอีกอ่ะคลิปหน้ามีอีกได้ปะ
คลิปหน้าเหรอมึงจะเจอกูอีกเหรอ
เออ
กูขอเจอคนอื่นได้ไหมแบบเจอมึงเยอะแล้วอ่ะ
อยากเจอใครเอาอยากเจอใครเดี๋ยวพามาด้วย
กูเหรอ เออมึงรู้จักมึงมีเพื่อนดาราปะ เพื่อนดาราผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องอยากเป็นดารามึง
หรือเน็ตไอดอล แม่หรือเน็ตไอดอลอะไรแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยรู้จักไหม
ทำไมต้องเอาเน็ตไอดอลอ่ะ
หืม
ทำไมต้องเอาเน็ตไอดอล
ชอบคนสวย
คนธรรมดาก็สวยเยอะแยะ
หรอมึงมี
ทำไมมึงต้
เพื่อนสวยไหม
องยึดติดกับดาราเน็ตไอดอลตลอดเราก็ต้องมีคบแบบคนอื่นด้วยดิ
ได้มีเพื่อนสวยไหม
ได้มี
พามา
ได้
5 คน
ได้
ถ้าคลิปนี้ถึงสัก 60,000 ไลค์ เอ้ยไม่เอา30,000 ไลค์พอกูอยากได้เพื่อนสาวๆเยอะๆ30,000 ไลค์พอเอา30,000 ไลค์แล้วก็พามา5 คน
พามาทำอะไร
อะ
พามาทำอะไร
พามาทำอะไรหรอ
มึงจะทำอะไร
กูเหรอไม่ทำอะไรหรอกแค่ทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยไหมอันเนี้ย นี่คืออะไรอ่ะ
ไข่ ชอบกินไข่ไหม
ชอบ
ไข่อะไร
ไข่เนี่ย
ไข่ปลาเหรอ
ไข่ปลา ไข่ไก่อะไรเงี้ย
มึงยิ้มอะไร
เปล่ากูจะกิน
อร่อยนะ อะไรอร่อย
ไข่
ไข่ปลา
ไข่อันนี้แหละอร่อย
เนี่ยมึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ยคนก็เลยด่าไง
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สมองมึงอะสมองมึงมีแต่อะไรแบบเนี้ย
กูยังไม่ได้
คนก็เลยด่าไง
พูดอะไรเลยซิมอร่อยว่ะซิม
รู้แล้วมึงพูดกี่รอบ มึงกลัวคลิปมันสั้นหรือไง อร่อย
กินก่อนไหม
กินก่อน
ขอกินก่อนนะทุกคน
A few moments later.
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมื้อนี้นะขอบคุณมาก
กินเสร็จแล้วค่ะอ๋อ แต่มึงเลี้ยงกูไม่ใช่หรอ
เอามึงต้องเลี้ยงกูดิคลิปมึง
ก็มึงพูดตั้งแต่อยู่ที่บ้านว่ามึงเลี้ยงกู
เออแล้วกูเลี้ยงแล้วกูได้อะไร
เดี๋ยวได้อะไร
อะไร
กอดหนึ่งที
ไม่เอามึงไม่นั่งไปอีเพชรไม่นั่งไป
กอดหนึ่งที
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เพื่อนกันไง
ไม่เอาเพื่อนไม่กอดกันกอด
เพื่อนกันเขากอดกันได้ซิม
กอดไม่กอด
ขอบคุณ
ไอ้ขอชาแนลได้ไหมกูอยากได้กูใส่มาทั้งคลิป
โอ้โห งั้นกูจ่ายเองดีกว่าถ้ามึงจะเอาชาแนล
สวยว่ะอยากได้อ่ะ
ชอบเหรอเป็นแฟนกูดิ
อันนี้คือเสี่ยคนไหนซื้อให้
ไม่มี
อ๋อ
ซื้อเอง
เท่ว่ะผู้หญิงเลี้ยงเองเก่งเนาะทุกคน เฮ้ย ยี่เบสพอแล้วมึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาเนี่ย
ก็อยากจับมือมันจะจบคลิปแล้วเป็นเพื่อนกันอ่ะดีจะตาย
อุ้ย ตลกตลก ถ้ายอดวิวดีก็เรื่อยๆอ่ะ ถ่ายเรื่อยๆแต่ถ้ายอดวิวไม่ดีกูก็ไม่
เออพรุ่งนี้ไม่เจอกันนะไม่เจอไม่รู้จักกันละ
เดี๋ยวรอดูคลิปก่อนถ้าล้านวิวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าคลิปนี้ยอดวิวไม่ดีก็คือกูกับมึงไม่รู้จักกันละ
จริงเหรอเออนั่นแหละทุกคนวัดกันที่ยอดวิวนะครับ สังคมนี้ อย่าซบกู
กูขำหน้ามึงอ่ะ มึงอย่ากวน
เออก็กูไม่หล่อมันโอจุนไงใช่ก็กูไม่หล่อไง
นี่อิจฉาเขาตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิป
กูไม่ขาวกูโอจุนเออ
เอากระเป๋ากูคืนมาด้วย
ไม่เอาไม่เอา มึงอยากได้มึงมาเอาที่บ้านกู
นะ มันชอบเบสเว้ยแต่มันแค่ไม่พูดเห็นปะมันชวนเบสมา
คืนดีกว่าเฮียกูกลัวมึงอย่ามาจริงนะไม่เอาทุกคนจบแค่นี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ายอดวิวดีเรามาอีก
ถ้าอยากดูดี
ในช่องอ่ะก็เลิกเอาเน็ตไอดอลคนดังมา
มันแค่ถ่ายคลิป
เออเลิกตรรกะนี้
มึงก็แค่มึงก็เหมือนมึงอะแบบหาผู้ชาย โน่นนี่นั่นมาถ่ายคลิปอะ
อะไรกูมีแค่มึงมีแค่พี่อูแค่นั้น
พี่ยีนพี่เดอะสกาโอ้โห
พี่แค่นั้น
Kyutae Oppa
อ่ะอันนี้เขาเป็นรุ่นพี่ในวงการ YouTube ถูกไหมกูแต่มึงอ่ะชอบเอาเน็ตไอดอลที่แบบดังใน
เออ
IG บ้างดังใน TikTok บ้างอะไรเงี้ยเลิกตรรกะนั้นต่อไปเอากูมาออกคนเดียว
เอามึงมาออกเหรอรอดูยอดวิวก่อน
ขนาดช่องมันยังไม่ให้เบสออกเลยกูขอไปออก
ก็เดี๋ยวรอดูในช่องผมนะครับติดตามช่องผมกันเยอะเดี๋ยวจะมีคลิปกับ
นี่
เบสนะครับ
เปิดตัวเป็นแฟนซิมในช่องซิมนะคะ
เออไม่คงไม่มีวันแบบนั้นเกิดขึ้นหรอกแต่ว่า
นะคะทุกคน
อุ้ย เบสขามันไม่ได้
เป็นคน
มึงทำไมมึงจะรูปมีอะรูปเยอะนั่นแหละทุกคนก็กระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
แต่เราเป็นเพื่อนกันไง ใช่ค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะทุกคนด่าได้นะแต่อย่าด่า บอกเขาอย่าด่ากูเลย กูโดนด่าตลอดเลยซิม
ก็ ด่าแบบน่ารักน่ารักแบบว่าอีตอแหลอีดอกอะไรอย่างเงี้ยก็ด่าประมาณนั้นพอแต่อย่าด่ายาว แต่อย่าด่าแบบ4-5บรรทัดขึ้นไปไม่เอาด่าแค่บรรทัดเดียวพออีดอกแค่นั้นกำลังรับได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่า
ได้ ใครรับได้วะ
แต่ผู้หญิงสมัยนี้แบบนู่นนี่นั่น
มันยืดเยื้อเนาะ
มันเกินไปใช่
โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ช่องเบสด้วยนะช่องซิมไม่ต้องไปกดเยอะมันนำเบสไปเยอะแล้วเดี๋ยวมันไม่ให้เบสออกช่องมันนะคะก็กดช่องเบสให้ถึงช่องมันเบสจะได้ไปออกช่องมันนะคะทุกคน ขอบคุณนะ
เฮ้ย เยี่ยมมือมึงเกือบโดนหำกูแล้วเมื่อกี้
ก็
ออกไป
หนีไปแล้ว
ออกไป
ไปไหน
ไปแล้วไป
เราขอกอดทีนึงแล้วเพื่อนกัน
น่ากลัว ไปแล้ว